พาแฟนมวยย้อนอดีตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปดูสุดยอดคู่มวยรุ่นเล็กครับพระจันทร์ฉายป.เพชรน้ำทองครับ
มีการ
เจอกับดังสอเพลินจิต คู่นี้ชกกันพิกัด 115 ต่อ 117 นะครับทางด้านพระจันทร์ฉายต่อให้ดัง 2 ปอนด์ครับ ชกกันในศึกวันทรงชัยวันที่ 21 กุมภาพันธ์ปี 56 นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
นี้ถ้าชิงดำนี่
โปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณจัดรายการมวยยิ่งใหญ่เลยนะครับวันนั้นคู่เอกก็สิงห์ทองน้อยปอเตลกุลครับแพ้เสกสรรอขวัญเมืองฮะ ปกรณ์ศักดิ์โยธินเอาชนะเพชรเอกเกียรติยงยุทธนะครับแสงมณีเสาเทียนโพเอาชนะคะแนนอินทรีขาวราชานนท์ครับ
ว่าต่อย
ธนนชัยสมหวังไก่ย่างครับ
ดังนั้น
ชนะ
กำแพง
วิษณุพรซูจีบะหมี่เกี๊ยวเพชรเอกบางไทรครับชนะเพชรสยามจิตเมืองนนท์แล้วก็
อุ้ยเจอ
คู่แรกนี่เป็นสัญชัยต่อหลัก2ชนะกุมารดอยสอจิตภักดีครับ ส่วนหลังคู่เอกวันนั้นนี่พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นะครับเสมอกับแสนเก่งหนุ่ยกาแฟโบราณ ปิดท้ายด้วยปืนกลตอสุรัตน์ครับเอาชนะคะแนนโอเล่เกียรตินิวัฒน์ ส่วนคู่นี้ชกเป็นคู่ประกอบรายการครับ
จะ
ยกนี้ยก2ครับพระจันทร์ฉายจากเขตราชบุรณะกรุงเทพมหานครครับ ยอดมวยบางประกอบ ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับ
สไตล์เดียว
ดังจากอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
แต่ยังอยู่ที่ฝ่ายแดงครับพระจันทร์ฉายต่อในอัตราราคา 10-9
ก่อนหน้าที่จะเข้ากรุงนี้ก็ชื่อโบวี่ลูกจำปาชัยนะครับ
54ลดเหลือ 19 ว่ากันต่อยกที่3
ก่อนจะมาเปลี่ยนเป็นดังสอเพลินจิต ก็รุ่นเดียวกับพวกซุปเปอร์แบงค์นะครับหนุ่มเทศบาลนะครับ
ไม่หนีแล้วครับ
สมัยเด็กๆนี่อัดกันมาครับชุดนี้
ออกมาปักหลักกลางเวที แล้วดูครับ
ยกนี้ยก3ครับตามต่อ โอ้โหดูครับดังจากสำนักสอเพลินจิตครับค่ายใหญ่เลยครับ
จังหวะ พระจันทร์ฉายโอ้โห ไถนาเข้าเชือกแล้วก็หนีเข้าเชือกแล้วก็
ส่วนพระจันทร์ฉายนี่แหมชั่วโมงนั้นนี่ก็เบอร์หนึ่ง
ยัดเข่าลอยใส่
สายศึกวันทรงชัยแล้วครับ
พยายามจะโต้ด้วย
เป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาลก็ว่าได้ครับตั้งแต
ซ้ายหน้าครับดังนี่ครับ
่เด็ก นะครับ จนโตเลยครับ
พระจันทร์ฉายนั้นมีอาการให้เห็นแล้ว
โอ้โหดูครับดักแทงต่อ 2ปอนด์แต่ว่า
ประสู้ด้วยเข่าซ้ายแล้วล็อกใน
เรื่องของฝีมือสมองมวย ความปราดเปรียวไม่เป็นรองครับทางด้านพระจันทร์ฉาย
พยายามจะกระชากเหลี่ยมดังกระชากเหลี่ยมพระจันทร์ฉายนั้นเรื่อง
เจ้านนท์แหละครับชื่อเล่น ส่วนน้ำเงินนี่ชื่อเล่นชื่อโบวี่ครับ
นี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับดูครับ
ขยับเดินครับดังจังหวะเริ่มจะเป็นรองครับต้องเดินเข้าหาโอ้โหดูโดนแข้งซ้ายของพระจันทร์ฉาย
อย่ามาเจอซ้ายหน้าแล้วอู้แทงเข่าซ้ายของพระจันทร์ฉาย
แม้แต่ด
นี่ครับลูกทีเด็ดของยอดมวย
ู รูปร่างของดังนี่หนาปึ๊กเลยนะครับ
จากกรุงเทพมหานครครับ
เป็นมวยที่รูปร่างไม่สูงฮะแต่ว่าจะออกข้างครับ
พระจันทร์ฉายปอเพชรน้ำทอง
จะออกทางหนาฮะ
ปักหลักปักฐานอยู่ที่ฝั่งธน
โดนแข้งซ้ายครับซ้ายคืน สุดยอดมวยจังหวะฝีมือแล้วครับรุ่นนี้คู่นี้ครับ คู่คลาสสิกเลยครับโอ้โหดูฮะโต้หนักๆจังหวะนี้ทำได้สวยครับ
เจอซ้ายหน้าพยายามจะคืนด้วยซ้ายเหมือนกันครับดัง
ดัง พยายามจะขยับเปิดเกมเข้าหาครับหาจังหวะครับโดนแข้งซ้ายของพระจันทร์ฉาย เป็นเกมชิงจังหวะแล้วครับคู่นี้ดูที
จังหวะพยายามที่จะโต้ด้วยแข้ง
่ จังหวะใครจะดีกว่าครับอาวุธมวยใครจะชิงจังหวะออกอาวุธได้ดีกว่า
นี่ครับจังหวะของดังแต่เจอขวาของพระจันทร์ฉาย
ขวายาวครับดังขวาคืนครับพระจันทร์ฉาย
แล้วนี่ครับศอก
เบิ้ลมา 2มา3เลยครับโอ้โห
แรงเบิ้ลครับ
นี่ครับเป็นมวยที่ถนัดเตะด้วยกันทั้งคู่ครับ
พระจันฉายเตะแล้วตั้งกำแพงแล้วมีเข่าซ้ายสลับครับ
เป็นดังที
อาวุธความรวดเร็วนั้นต้องบอกว่า
่ ทรงมวยจะดีกว่าครับเนื่องจากเป็นมวยเปิดเกมครับแข้งซ้ายอัดเข้าไป
ที่สูสีกว่าฟัดกว่าเหวี่ยง แต่จังหวะของพระจันฉายนั้นดูเนียนตากว่านี่ครับเตะและคาตั้งกำแพง
ซ้ายของพระจันทร์ฉายครับ เด้งตีครับดัง
โอ้แล้วเหลือบมอง
โอ้โหกระชากมาเสียบครับ
เวลานิดนึง
เอาละครับถึงตอนนี้นี่เริ่มจะ
วงในนี่กินพระจันฉายยากครับ
ดูคู่ขี้สูสีกันครับ ดังขยับเดินเข้าหา
นี่ครับตั้งกำแพงหน้า
แข้งขวาติดบังครับพระจันทร์ฉาย
แล้ววางแข้งขวา
ดังโยกเข้าไป
ดัง
ขวาโต้ครับ
โดนอย่างนี้เข้าไปนี่
ชิงจังหวะกันแล้วครับคู่นี้
หมดไอเดียเหมือนกันครับ พอขยับปั๊บเนี่ยเตะซ้ายนี่เจอดึงแล้ว
จังหวะ2 จังหวะ 3ครับศอกครับพระจันทร์ฉายขวาของดังครับ
เตะขวานี่โดนเก็บแม่เบียดทีต่อทีนี่
ชั่วโมงนั้นยุคนั้นนี่ก็มาคู่กันกับดวนแล้วครับ
โดนต่อโดนนี่ออกอาการเห็นชัดเลยครับดัง
ดังดวนเงินสอเพลินจิต
โอ้เนี่ยพยายามจะเตะแต่เตะไม่ขึ้นโอ้แล้วเจอแต่ละลูกที่ใส่ของฝ่ายแดงครับพระจันทร์ฉายต่อยในราคา 8-1
แข้งขวาของพระจันทร์ฉายครับขวาคืนหมด 3 ยกครับ สถานการณ์พระจันทร์ฉายต่อ19นะฮะ ดูยก4ครับ
ราคาไหลเลยครับเพราะ ต้องบอกว่าภาษามวยนี่นอกในทุกอย่าง
ยก 4 นี่
ดูกับยกที่4ต้องเร่งแล้วครับ
3ยกพระจันทร์ฉายต่อ
ดัง
8-1 นะครับขออภัย
เบียดเข้าไปเจอพระจันทร์ฉายล็อกพระจันทร์ฉายล็อกหมุนเหลี่ยมหมุนเหลี่ยมแล้วเสียบด้วยเข่า
2 ยก 19 3 ยก 8-1ฮะ แม่ดูเหนือกว่าพอสมควรฮะ
พอล็อกสบายแร่งอย่างนี้
ยก 4 ก็
ดังไปไม่เป็นเลยครับ
เริ่มจะเร่งแล้วครับช้าไม่ได้แล้วครับ ดัง เป็นรองพอสมควรแล้วครับตอนนี้โอ้โห
วืดวืดไป
โดน เหลี่ยมครับหัวทิ่มเลยครับเสียอาการครับ
ก็มาต่อยหมัด 1-2 แล้วมีศอกเสริมครับ
เริ่มจะ
พระจันทร์ฉาย
กินเหลี่ยมกินทรงไปทีละนิดละหน่อยเริ่มจะเห็นชัดแล้วครับว่า พระจันทร์ฉายนี่เหนือกว่าครับ
โอ้แล้วต่อยมวยนี่แก
จังหวะไม่เป็นรองครับแล้วก็
รู้เลยครับพระจันทร์ฉายว่า
เก็บอาวุธป้องกันตัวดีเหลือเกินครับ
เป็นต่อเป็นรองแล้วโอ้โหนี่ครับ
ดูครับจังหวะสุดท้ายนี่ล้มลงไปอีก
เกี่ยวแข้งขวาและคืนด้วยแข้งขวานี่เป็นลูกถนัด ลอง
ล็อกในครับ
มาช่วยแล้วครับดัง
วงในไม่ค่อยถนัดด้วยครับดัง
ฝีมือนี่
แบบนี้พระจันทร์ฉายก็
ยอมรับเลยครับว่าเป็นรองพระจันทร์ฉายเห็นได้ชัดครับ
คุมเกมสบายครับ ราคาก็ไหลห่างออกไปเรื่อยครับ
วงในพอประกบนี่พระจันทร์ฉายล็อกสะพายแรกนี่ไปไม่เป็น
3 ยก 8-1 นี่โอ้โหถือว่า ต่อ 2ปอนด์นี่ไม่มีผลเลยครับ พระจันทร์ฉาย
ขยับ หน้าเสือทุกอย่างนี่ครับแฟนมวยเชื่อถือและก็สมัครใจของพระจันทร์ฉาย
นี่ครับ เดินก็ได้ถอยก็ดีครับพระจันทร์ฉายคนนี้นี่ครบเครื่องเหลือเกินฮะ
อย่าว่าแต่
สมฉายาฉายเป็นชุดกับยอดมวยอัจฉริยะรุ่นเล็กเลยฮะ
2-3 ยกเลยครับ ต่อย 5 ยกได้เลยครับว่า
ราคาไปไกลแล้วครับตอนนี้ดูเหมือนดังเนี่ยจะแผ่วลงไปแล้วครับ
หาตัว
ดูครับ
ประกบยากครับพระจันทร์ฉาย
2ปอนด์ที่พระจันทร์ฉายต่อให้นี่ก็
ที่แพ้ แสงมณีนั้นต้องยอมรับว่า
ยังเหนือกว่าเยอะอยู่ดีฮะ
ต่อยในพิกัด 112 ปอนด์ วันนี้ต่อยพิกัด
หลายราคาครับตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงครับเรื่องสถานการณ์ราคาต่อรองเพราะไปไกลเหลือเกินดูฮะโอ้โห
มา 117 ปอนด์ก็ไม่หวั่นครับดู
ยิ่งกว่าสอมโชว์ครับตอนนี้
117นี่ยัง เตะและ
ปราดเปรียวว่องไวเหลือเกินครับ
นิ่มเลยครับ
อาวุธของพระจันทร์ฉาย
ต้องบอกว่าเป็นพิกัดที่ดีที่สุดของพระจันทร์ฉายเลยนะครับ115 ปอนด์
ก็เป็นรายการมวยนัดใหญ่นะครับเมื่อประมาณ 7 ปีที่ผ่านมาครับ ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
นานๆจะเจอตัวเล็กกว่าสักครั้งครับพระจันทร์ฉายพยายามจะ
ยอดมวยอย่างพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ยอดมวยอย่างปืนกลตอสุรัตน์
เจอคู่ต่อสู้ที่ตัวดีกว่าทั้งสิ้นเลย
วันนั้นนี่ต่อยหลังคู่เอกเท่านั้นเองนะฮะ
เจอตัวเท่าๆกันอย่างนี้
ช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยนี่ก็เอาชนะแก้วกล้าแก้วสำลิดครับชกหลังคู่เอก
ที่ไม่ได้ต่อรูปร่างพระจันทร์ฉายฉายเป็นชุดเลยครับ
ไปไกลแล้วครับราคาต่อรองตอนนี้นี่
เนื้อเรื่องสวยงามแล้วก็ครบเครื่องที่สำคัญ
แทบจะไม่มีคนเล่นแล้วครับสารภาพกันไปนะครับใครที่เชียร์
ต่อยได้ทั้งบู๊แล้วก็หลับ บู๊แล้วก็สน
โบวี่มา พยายามจะเสี่ยงหมัดแต่ต่อยไม่โดนครับ
และลีลาดูครับ
เป็นความอัจฉริยะของพระจันทร์ฉายแล้วครับ
ที่ยกนี้ฝ่ายแดงครับ
ชั่วโมงนั้นนี่รู้สึกจะแพ้แสงมณีเพียงคนเดียวฮะ
แฟนมวย
สี่ยกไร้ราคายกสุดท้ายครับเดี๋ยวดูฮะว่า
นะว่าดัง
ดวลทางด้านดังนี่จะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่า แต่ดูแล้วนี่คงลำบากแล้วครับเพราะว่า ดูฮะพระจันทร์ฉายนี่สายตาไวเหลือเกินครับ
ดังพยายาม
หลบหลีกได้หมดแล้วครับ มียับมีถีบมีเตะมีลูกฉากออกข้างวนออกข้างครับ
เย็บแล้ววนเชิงศอกของพระจันทร์ฉายครับดูครับ สวม
ไม่มีตกอกตกใจครับมีบวกศอกซะด้วยฮะโอ้โห
ล็อกแน่น ศอกสวน ดึงแล้วแยบแยบแล้วตัดล่าง
นี่ครับคูเลยครับเข้ามานี่ก็ เสียบโต้ครับ แล้วก็กอดเอาไว้
เก่ง
มาดูแล้วนี่สภาพร่างกายของ
ตา
พระจันทร์ฉายนี่
บล็อกใน
ดีกว่าเยอะเลยครับ ก็คือเหนือกว่าทุกอย่างเลยครับดูแล้วนี่2 ปอนด์ที่ต่อก็อย่างที่เห็นครับไม่มีผลแต่อย่างใด
สบายครับ
ดังเดินได้แค่ช่วงต้นยกครับก็หลังจากนั้นแตะนวมสงบศึก ไม่มีปัญหาแล้วครับ ฝากแฟนมวยติดตามด้วยนะครับช่องหนุ่ยไดโน Channel ครับเข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้
ครับไม่น่าจะมีปัญหานะครับ
หนุ่ยไดโนครับหมดยกสุดท้ายครับพระจันทร์ฉายเอาชนะดังไปขาดลอย
5ยกพระจันทร์ฉายปอเพชรน้ำทองครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนดังส.เพลินจิตลงมาขาดลอย